โอ้ กินคากิครับ นี่ คากิคากิ ขาหมูครับกินข้าวขาหมูครับมื้อนี้ นี่ครับ ขาหมูต้มเปื่อยๆกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ครับ ครับกินข้าวเช้านำกันครับ <coughs> ต้มขาหมูครับ ต้มขาหมูเปื่อยๆใส่ถาดวัดเลยนะ นี่เห็นไหมครับ ขาหมูขาหนึ่งเลย สินเมืองน้ำกัน แซ่บ กินข้าวน้ำกันครับ วันนี้ขออนุญาตกินข้าว เจ้านะครับ ต้มแบบเปื่อยมากเลยนะต้มเครื่องมือคิดเบิ่งขาหมูต้มเครื่องมือจะเป็นยังไงจะเบิ่งเหรอ นี่ครับ เปื่อยดีมากเลย ครับ แซ่บๆครับ คากิมันพร้อม เดี๋ยวให้มันเย็นก่อนจะยก แล้วกินหนังมันกัน ขาหมูนี่ผมมักกินหนังมันนะบางคนบ่หนังเนาะเอาแต่เนื้อ ผมเดี๋ยวไว้ผมบ่เอาเนื้อเอาแต่หนังของผม นี่ของแซ่บในหนังมันนี่ นี่ เห็นไหมครับ ไข่แน่เข้ากันอยู่ขาหมูกับกระเทียม บ่ขึ้นปานใด ซ้อนตักขึ้นเลยนะโอ้โห เปื่อยดีมากเลยครับ สุดยอด โอ้ไม่ <laughs> โอ้ไม่สาวน้อย ไก่แตกนมไม่ขันเสีย ขันก็ขันไม่เป็น แซ่บคัก น้ำจิ้มกระแซ่บ ขาหมูเปื่อยๆ อุ้ย พี่น้องเอ้ย ของแซ่บ แซ่บแซ่บวันหยุด ว้ายมาขันยังกระดอกกระเดีย อย่าขันอย่าขันข้าเจ้าสีดา มันหนวกหูเพิ่น เห็นบ่เนี่ยถ่ายคลิปอยู่นี่ อุ้ย คนใต้นี่เขานิยมเลี้ยงไก่แจ้ลายนะครับบ่คือทางบ้านเฮาเนาะ เคยไปเลี้ยงเทื่อนึงแม่ด่าเกือบตาย มันไปผสมพันธุ์กับไก่บ้านเป็นไก่เตี้ยเบิด เป็นไก่แจ้เบิด โอ้ กินคากิครับ นี่ คากิคากิ แซ่บคัก ว้า แซ่บคัก โอ้แข่งกันขันบัดเนี่ย แข่งกันขัน แข่งว่าแข่งขัน คือว่าต้องมาขันเอาใจกูดอก ปกติมันจะไม่ค่อยขันนะครับเวลาเที่ยง เห็นมันนั่งกินข้าวอยู่นี่มันเลยขัน เปื่อยดีขนาด สุดยอดเลยครับ ฮ้อนอ่ะ ยอด แพงสุดของขาหมูเนี่ยคือคากินะครับ เปิดที่แยกขายต่างหาก เวลาไปกินข้าวขาหมูลองสั่งเบิ่งนะครับเอาคากิอ่ะ แซ่บ กินไปกินมาเหนียวมือบัด เหนียว <laughs> ขออนุญาตครับ เดี๋ยวเช็ดมือกัน เราต้องกินหนังก่อน ของแซ่บครับ ของแซ่บมันอยู่บนหนังมันอยู่นะ เจริญอาหารดีนักเลย สุดยอดมันๆเลยมากหลาย แล้วก็ เป็นไขมันอุดตัน <laughs> อดบ่ได้เลยครับของแซ่บเนาะ ของแซ่บของแซ่บอดบ่ได้ดอก นี่ถ้าไปกินแบบนี้แม่ค้าด่าตายเนี่ยถ้าเลาะกินแต่หนังสิ <laughs> อันนี้เห็นเองครับ ครับ ท่อน เวลาไปกินโต๊ะจีนนะครับขาหมูนี่เป็นเมนูที่ว่ามักที่สุดเลย แล้วก็เลาะกินได้หนังยากจนกินหนังก่อนได้อันดับแรก เหลือเนื้อไว้ได้ท้ายละเอามึงกินแม่มึงกินแม่ทำไม อุ้ย นี่นะ น้ำจิ้มกระแซ่บ ขาหมูเปื่อยๆ แซ่บ แซ่บ เอากินมาเบิดเอาใส่หม้อต้มใหม่ๆอีกเอาเปื่อยกว่านี้อีกบัดเนี่ย7 หน่วยพริก7 หน่วยกระเทียมจีกเครื่อง เอาละมื้อนี้ ขอบคุณนะที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยมีขอบคุณทุกคนนะครับจะพบใหม่คลิปหน้านะครับตอนนี้โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน ขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณครับ